วันนี้อยู่กับ Max Jenmana
และ VENN
ที่ Bugaboo two Talk ครับผม
Making love right next to the wall, picking up food down at the stall. And it was alright, living up those delicate days, moving on in separate ways. I shattered them all with you. Stay in the light. Don't leave me here tonight. Stay in the light. Don't leave me out of sight. With you. Rushing down to Eden Bay, watch the world go in decay. And it was alright, losing grip in the heat away, losing hope to the cold of the brave. I was a fool for trying with you. Stay in the light. Don't leave me here tonight. Stay in the light. Don't leave me out of sight.
With you, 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 with you. I'm not that young, but not too old. Got all the time that I love. Waited in the sand of time, and HarmonicaSundown. I'm not that young, but not too old. Got all the time that I love. Waited in the sand of time, and HarmonicaSundown. With you, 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 with you.
จบแล้วนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับกับเพลง HarmonicaSundown นะครับจาก MaxJenmana และ VENN นะครับเพลงนี้จะมีความพิเศษยังไง แล้วก็น่าติดตามยังไง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยพร้อมๆกันต้อนรับพี่ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออบอกเลยว่าวันนี้มากันแบบจัดเต็มเต็มสตูกันเลย
ช่วงนี้ก็สัมภาษณ์กับพี่ๆเขาค่อนข้างเยอะฮะตื่นเต้นทุกวันมีเรื่องให้ตื่นเต้น
อืมอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆแต่ละคนทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่า แล้วก็แนะนำตัวหน่อยดีกว่าเผื่อแฟนๆหลายคนอยากจะทำความรู้จักเพิ่มเติมครับ
ผมชื่อ MaxJenmana นะครับผมก็เป็นศิลปินนักแต่งเพลงครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมแอปครับ เป็นมือเบสจากวง VENN ครับ แต่วันนี้เล่นกีตาร์ครับ
ชื่อตอบครับตีกลองอยู่วง VENN ครับ
ชื่อปนนะครับเอ่อร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์วง VENN ครับ
อ่ะซึ่งวันนี้หลังจากแนะนำตัวกับแฟนๆกันไปแล้วนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดกัน เดี๋ยวเรามีเกมสนุกๆให้พี่ๆเล่นกันด้วยนะครับ กับเกมทายคำขึ้นต้น โอเคพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ได้เลยครับ
โอเคนะครับคำแรกครับ
ฮาราจูกุ
อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะคำต่อไป
ฮาวายฮาโลวีน
ฮาโลวีน ฮาวาย
ยังไม่ออกจากฮาวาย
เออโทษ
ฮาโลวีน
มันติดอยู่ในสมอง
โอเคโอเคต่อครับ
ฮาเร็ม
เฮ้ย
เอาเอาต้องให้เอาต้องให้ เก่ง
รู้ได้ไงวะ แฮร์รี่ควิน
ฮาลาควินเออ
เออ
ไอ้ข้างหน้ามาแรงว่ะ ฮาวายฮาวาย
ฮาวายเอออันนี้ของจริงมาละ
ฮาวาย
ฮาวาย
อีไม่ตอบ โอเค
ฮานอย
อุ้ยใช่
เฮ้ย
เอ้ย
ถูกต้องเอา
คือกูตาสั้นเขากูมอง
ฮาร์เลย์เดวิสัน
เอาถูกต้องครับถูกต้อง
เฮีย
ฮาลาน
ครับ
นี่ใครเป็นคนกินเนี่ย
อันนี้ฮาลานนะฮาลาน
ฮารันฮารัน
โอเค
อ่าอะไรมัน
อ่ะต่อต่อครับ
ฮาตาลิเหรอ
ฮาตาลิ
เอออันนี้ตอบได้เลยอ่ะคนแรก
ตอนนี้
อันนี้ง่ายอันนี้ค่อนข้างง่าย
มี
ง่ายอ่ะ
ฮัจิบังราเมง
ฮาจิบัง
อ
เอี อ
อร่อยอร่อยอร่อย อ่า
ฮาคิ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 เออเออเออ
ฮาคิฮาคิโอ้ ไอ้เหี้ยเนิร์ด
อ่ะอยู่ญี่ปุ่นเกาะ
ฮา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 โรชิมะฮา
เอ้ยใกล้ใกล้
อันนั้นมันฮิโรชิมาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นั่นฮิ
ฮา
สามสามคำ
นั่นฮิ
ฮา
ฮา
สามพยางค์สามคำ
ฮาฮาจิมะฮา
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ฮาชิมะฮาชิมะ
ฮาจิมะ อุ้ย
อันนี้อยู่ในข่าวสองพยางค์ใบ
โอ้โห
อุ้ยอันนี้
เอ้ยอันนี้
ขึ้นเขาว่า
ฮะ
อันนี้
ฮา
อ๋อฮาฮามาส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 อ่า
อิสราเอลแบบฮามาสฮามาสเออ
HarmonicaSundown โอ้โห
HarmonicaSundown
ต้องไวอันนี้ต้องไว
เอาบิวมาตรงนี้
ต้องไว
เอาบิวมาตรงนี้
มันลากมาลงตรงนี้นี่เอง
มาถึงสุดท้ายแล้วกับเพลง HarmonicaSundown ไหนๆพูดถึง HarmonicaSundown กันแล้วเดี๋ยวให้พูดถึงที่มาที่ไปกันหน่อยดีกว่าเข้าเนื้อหากันหน่อย
ได้
ที่มาที่ไปของเอ่อเพลงนี้โปรเจกต์นี้ครับมันมายังไงกันบ้าง
จริงๆมีพี่คนหนึ่งที่เขาพอดีเขาติดถ่ายถ่ายหนังอยู่ ก็แกก็ฝากความคิดถึงมาด้วยเขาชื่อพี่ว่านฮะเขาจะเป็นแบบ lead singer กับพี่ปนเนี่ยเป็น lead singer ด้วยกัน
ครับผม
คือผมกับพี่ว่านพี่ว่านแมทนีแมร์กับพี่แอปจริงๆก็อยู่วงแมทนีแมร์มาก่อน
อ่าครับครับแต่ก่อนแต่ก่อน
ใช่ก็ เรารู้จักกันมาสักพักนึงแล้วแล้วเราก็คิดยังไงก็ไม่รู้รู้สึกว่าแบบมันมีความ vibe ตรงกันความเป็น folk แล้วก็รู้สึกว่าอายุใกล้ๆกันก็เลยทำทัวร์พิเศษขึ้นมาเมื่อประมาณปลายปีสองพันยี่สิบสาม ทัวร์เสร็จปุ๊บก็เลยแต่งเพลงซึ่งมันก็แปลกๆหน่อยเพราะปกติเขาแต่งเพลงแล้วก็ไปทัวร์ แต่นี่คือเราทัวร์เสร็จแล้วไม่มีทัวร์แล้วเราแต่งเพลงได้มาสองเพลงแล้วก็เลยเอาเพลงมาทำซึ่งเพลงแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีคอนเซปต์ที่ที่อยู่ธีมเดียวกัน
เออ ใช่ครับ ซึ่งอ่ะ HarmonicaSundown ใช่ไหมก็จะเป็น เราคือทั้งสองเพลงเนี่ยครับมันจะมีธีมของเวลาการเวลากับประสบการณ์ของพวกเราทั้งหมดเพราะเราก็อายุใกล้ๆกันแยกกันแต่งเพลงบ้างแต่งด้วยกันบ้างตอนที่เราไปทัวร์กันนะครับแล้วเราก็เอามามา put together แล้ว HarmonicaSundown เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของของสามเรื่องราวก็แล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยเราเพลงเนี้ยโดยเฉพาะเนี่ยเราแยกกันแต่งก็คือจะมีผมแต่ง part หนึ่งมีพี่ว่านแต่งอีก part หนึ่งแล้วก็มีแม็กซ์แต่งอีก part หนึ่ง แต่ว่าพอมารวมกันปั๊บเนี่ยมันมัน work มันเล่าเรื่องในในในสิ่งที่เราพูดเนี่ยเรื่องประสบการณ์หรือเรื่องกาลเวลาที่มันหายไปหรือว่าเราอยากจะให้มันกลับมาเหมือนเหมือนพระอาทิตย์ที่กำลังจะลิบขอบฟ้าอย่างเงี้ยครับ
เนาะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้กัน
ใช่
ครับ
ครับอะไรอย่างชื่อเพลงนะครับ
เพราะว่ามันมีฮาร์โมนิก้า
แล้วมันก็มี sundown
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวก่อน <laughs>
คือเอาจริงง่ายๆคือ sundown จริงมันก็เหมือนกับที่ปนบอกก็คือมันคือแบบ คือจริง ๆ ทุกคนมีเวลาอยู่ในอยู่ในแสงเนี่ยมันจำกัด คือไม่ว่าเราจะเป็นทำอาชีพไหนก็ตามหรือแม้แต่ชีวิตของเราเองเนี่ยเราอยู่ภายใต้แสงอาทิตย์เนี่ยถ้าพระอาทิตย์ตกเนี่ยก็คือเราตายแล้วนะเพราะฉะนั้นเราควรจะ enjoy ด้วยกันฮาร์โมนิก้ามันมาเหมือนแบบมันมีความ folk ด้วยความเป็นดนตรี folk เนี่ยพอมันฮาร์โมนิก้ามันมาเป็นส่วนประกอบในเพลงด้วย เราคิดว่าพอมันมาผสมเป็นชื่อเพลงแล้วเนี่ยมันเป็นความ abstract เป็นชื่อพิเศษเป็นชื่อเฉพาะที่แบบมันก็เป็นมันมีความหมายของเราอ่ะคุณอาจจะแปลเป็นยังไงก็ได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับเรามันก็คือ moment ที่เสียงเนี้ยมันจะหล่อเลี้ยงเราไปจนกว่ามันจะหมดเวลาแค่นั้น HarmonicaSundown ครับผม
สุดยอด
คมมากคมมากสุดยอด
ครับ
ทำได้ดี
ถามดีกว่าว่าคิดว่าแต่ละคนคิดว่าความพิเศษของซิงเกิลเนี่ยครับมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
อย่างแรกก็เป็นการมาทำงานด้วยกันเนาะที่ผมผมคิดว่าคือคือผมมองว่าเคมีของของของวง
อืม
VENN แล้วพี่แม็กอะมันมีความใกล้กันพอมาทำงานด้วยกันทุกอย่างมันลื่นไหลแล้วมันออกมาเป็นผลงานที่กลมกล่อมของเราสองวงออกมาเป็นเพลงนี้ผมเลยมองว่านี่คือความพิเศษแล้วมันก็เพราะจริงๆนะ
อืม
เออ
อืมใช่แล้วมันมันเป็นเพลงที่บิวมาด้วยกันด้วยครับไม่ใช่ใครแต่งมาแล้วเรามาอ่าเรามาเล่นกันอะไรเงี้ยมันคือเราเราผ่าน
จริง เรา work กันมา
เราผ่านกาลเวลาในการไปทัวร์เนี่ยแล้วเพลงมันก็ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อมาเป็นสิ่งเนี้ยตอนเนี้ยใช่เป็นเวอร์ชั่นตอนนี้ที่คิดไว้
ใช่ครับ มันมีความมันมีความสดมากเลยนะ
ใช่
อืม
ให้พูดถึงการทำเพลงก่อนดีกว่าว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมยังไงการทำเพลงซิงเกิลนี้บ้าง
จริงผมกับปนก็น่าจะเรื่องเขียนเพลงเล่าไปแล้วแหละอันนี้ต้องฟังทางด้านหลัง
ใช่เขียนเพลง ด้านด้านหลังมือ
นี่เป็น part เป็น part rhythm ที่แข็งแรงมาก
คือคือคือเพลงนี้จริงๆมันเริ่มต้นมาจากพี่ว่านที่ไม่ได้มาเนี่ยแกแต่งชุดคอร์ดมาก่อนเป็นชุดคอร์ดคือเพลงนี้มันเป็นชุดคอร์ดสี่คอร์ดวนทั้งเพลงเลยซึ่งเรามองว่าชุดคอร์ดนี้เป็นชุดคอร์ดที่ที่เพราะอะไรเงี้ยครับซึ่งพอได้มาปุ๊บมันไปเกิดการแบ่งไปนักร้องสามคนเอาไปเขียนเขียนเนื้อก่อนพี่ปนพี่แม็กแล้วก็พี่ว่านแล้วทีเนี้ยพอกลับมาเนื้อมันก็พอดีกันแล้วทีเนี้ยเราก็มาลองเรามาลองหาว่าเราจะเล่นเป็นในรูปแบบไหนกันดีอะไรเงี้ยครับซึ่งทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นในห้องซ้อมได้มาเป็นโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเริ่มต้นของเพลงนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะเราเอาไปทัวร์อย่างที่อย่างที่บอกว่าเราไปทัวร์แต่ละสถานที่เพลงมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นจนมาเป็นเวอร์ชัน final ที่ออกมาเป็น audio ให้ฟังกันครับ
มันมันเจ๋งตรงที่มันสลับวิธีการทำงานแหละปกติเราจะเข้าห้องอัดก่อนแต่งเพลงเข้าห้องอัดอัดเสียงแล้วค่อยออกไปเล่นมันเจ๋งตรงที่ว่ามันไปเล่นก่อน แล้วก็ค่อยมาค่อยมาอัดมันก็เลยจะสดอย่างที่เขาบอกบอกกัน
อ่ะ
เอ็ม วี เอ็ม วี เอ็ม วี
เอ็ม วี อ่าใช่ถูกต้องถามเรื่อง
yeah
เอ็ม วี
กลัวกลัว
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับตัว music วิดีโอหรือ เอ็ม วี ของเราเห็นว่ามีความพิเศษด้วยในการทำงานอ่ะเล่าถึงการทำงานหน่อยดีกว่าของเอ่อการทำ music วิดีโอ
ผมกับปนครับผมพอดีรู้จักกับแก๊งที่เขาเป็นแบบว่า production ที่เขาอยู่ในไทย แล้วเขาเพิ่งเปิดแบบเอ่อ virtual studio เจ้าใหม่นะครับผมผมว่าเป็น virtual studio ที่เจ๋งที่สุดใน Southeast Asia แล้วนะ คือแบบรู้สึกว่าเขาแบบตั้งใจทำในเรื่องของแบบ production ลงทุน ไม่ว่าจะเป็น แอล อี ดี ที่มันจอละเอียดมาก แล้วก็ tracking camera กล้องที่ถ่าย music video แล้วก็ใช้ Alexa นี่มันแพงมาก
ใช่
แล้วตัวของคนที่ทำงานด้วยก็จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้กำกับเอ่อฝรั่ง ก็จะมีทีมงานที่เขาแบบทำงานอยู่ในเอ่อ global production ที่มันแบบทำงานกัน international มากอยู่แล้ว คนที่เป็นผู้กำกับชื่อโอลิเวียแล้วเราก็คุยกันว่าทำอะไรกันดี
อืมทำอะไรกันดี
คือเราเราเรามีเราตอนแรกตอนแรกเพลงไม่เสร็จเลย แล้วก็ทำอะไรกันดีวะ
แล้วเราก็เราก็ลองคิดภาพดูว่าถ้าเกิดเพลงเพลงเนี้ยที่เราแต่งกันมาเนี่ยเรามี vibe เรามีเนื้อหาของมันแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ยคือภาพที่เราไม่สามารถถ่ายทำในประเทศไทยได้หรือว่ามันอาจจะออกมาแล้วดูเหมือนเราไปไปเราไม่ได้ถ่ายที่เนี่ยเราเราอยากจะเพราะเราก็ถ่ายที่เมืองไทยมาตลอดใช่ไหมครับก็เลยอยากจะลองหาภาพใหม่ๆที่เราไม่สามารถคิดในหัวได้แล้วเขาก็เอาโจทย์นี้ไปแล้วก็เราได้อะไรนะเราเพิ่งไปดูหนังเรื่องอะไรนะ
ดู
ดูนดูนใช
เรื่องดูนเราเพิ่งไปดูเรื่องดูนกันมาแล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องทะเลทรายแล้วก็ในในเพลงก็จะมีเนื้อหาของของ
่
Sand of Time ก็คือนาฬิกาทรายอะไรเงี้ยครับเรื่องการหยุดเวลาการ manipulate เวลาอะไรเงี้ยครับก็เลยคอนเซ็ปต์ทะเลทรายเนี่ยก็เลยเราก็ส่งต่อไปให้เขาแล้วเขาก็เอาไปคัดเกลามาแล้วเขาก็เอามาเสนอเราแล้วพอเสนอเราเราก็
เอาดิใช่เลยมัน
เอาดิเอาดิเอาแบบนี้เลย
ใช่ พื้นเนี่ยเราก็เราก็ปูด้วยทรายจริง คือเราทำถมแบบสตูดิโอที่มันแบบให้มันดูเหมือนแบบทะเลทรายจริง
เมืองไทยจริงๆ
ๆเลยใช่
ใช่
ก็นั่นจะเป็นคอนเซปต์ของสองเพลงนี้นะ ตอนนี้เพิ่งปล่อยมาเพลงแรก
ใช่
แสดงว่าก็จะต้องมี plan ต่อสำหรับเพลงซิงเกิลต่อไป
ใช่ครับ
อืมก็เรียกว่าซิงเกิลนี้ก็จะมีสองเพลง
เพลงที่สองชื่อ Feel Again นะครับผม
เออจริงๆซิงเกิลนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วด้วยถามถึงกระแสตอบรับมาดีกว่าเราพอใจไหมโอเคไหมสำหรับหลังจากที่ปล่อยออกมา
ถามแก๊งเวียนก่อนไหม
โอเคโอเคโอเคมากๆเลยครับโอเคมากๆก็ถือว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จในในช่วงที่มันปล่อยออกมาแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในสิ่งที่เราอยากจะอยากจะเห็นผลตอบรับจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องวิวหรือเรื่องยอดเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ก็ถือว่ากำลังเติบโตได้ค่อนข้างเร็วซึ่งก็ก็ถือว่า happy มากใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่โอเค
เก่งมากครับพี่ปน
อ่ะเดี๋ยวให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยดีกว่าฝากถึงแฟนๆที่กำลังจะติดตามผลงานเราซิงเกิลนี้กันหน่อย
ฝากเพลง HarmonicaSundown เพลงนี้นะครับที่เราตั้งใจทำกันออกมาแล้วก็ฝากไปถึงเพลงถัดไปด้วย Feel Again ที่กำลังจะปล่อยเดือนหน้านะครับแล้วก็ฝากฝากวงเวน
อืมฝากวงเวน
ด้วยเองด้วยที่กำลังพยายามทำอัลบั้มสองให้เสร็จกันอยู่แล้วก็ฝากของพี่แม็กด้วยนะฮะ
ครับ
อ่ะพี่แม็กฝากตัวเองหนึ่งที
ครับผมก็ผมแม็กเจน จริงๆจริงๆอ่ะโปรเจกต์เนี้ยน่าจะเป็นโปรเจกต์แบบสุดท้ายแล้วที่ผมอยากจะทำแบบเพลงสากลเดี๋ยวผมจะกลับไปทำอัลบั้มไทยแล้ว ก็น่าจะได้ติดตามกันเร็วๆนี้นะครับ ฝากตัวด้วยครับ ของผมจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกช่องทางนะครับผมเน้นๆที่ X นะฮะ MaxJenmana นะครับผม YouTube ก็มีไปสามารถไปดู music วิดีโอเราก็อยู่ใน Channel ของ Max Jen มานะ
ของพี่แม็กซ์ใช่
แต่จริงๆแล้วของ VENN ก็มี YouTube Channel ของเขาเองเหมือนกันนะครับสตรีมมิ่งก็ติดตามได้ทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกันครับเหมือนกัน
ยังไงก็ต้องฝากแฟนๆ ทุกคนนะครับ ไปติดตามฟังซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้กันเยอะๆ ด้วยนะครับ ครั้งหน้านะครับจะเป็นศิลปินคนไหนหรือว่าเป็นใครมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram BUGABOO.TV วันนี้พวกเราทุกคนนะครับ ต้องขอตัวลากันไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ